สวัสดีค่ะ GOKO SPRING TV พัดนะคะ วันนี้นะคะพัดมีขนมอีกหนึ่งอย่างอยากแนะนำนะคะ จะเป็นขนมจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ นั่นคือขนม ขนมเลค่ะนะคะ ขนมเลตัวนี้นะคะ มาใหม่เนาะ จะเป็นคู่จิ้นฟินเวอร์นะคะ เป็นรสเกลือแล้วก็พริกไทยดำนะคะ ความพิเศษของเขาคู่จิ้นก็คือว่าเขาอยากให้เราอร่อยกว่าเดิมก็ต้องทานกับไข่นะคะ ไข่ต้มเนาะ ไข่ต้มเนี่ยก็คือนำมาทำเป็นแว่นๆนะคะ แล้วก็ประกบด้วยแผ่นของเล คล้ายๆกับแฮมเบอร์เกอร์อะไรอย่างนั้นนะคะ เขาจะบอกวิธีไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ทานกับไข่ต้มแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ไข่ต้มหั่นเป็นแว่นแล้วนะคะ เตรียมมานะคะ นะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะวิธีการเนาะ เต็มปาก <laughs> นำไข่มาวางค่ะ ไข่ต้มแล้วก็ประกบด้วยแผ่นเลอย่างนี้นะคะ ค่ะ <laughs> อร่อยนะคะ กรอบๆแล้วก็มีไข่ต้มมาผสมด้วยนะคะ อืม มี มีกลิ่นหอมของพริกไทยดำนะคะ แล้วก็กลิ่นเกลือนิดหน่อยแต่ไม่เค็มนะคะ แล้วก็ทานกับไข่ต้มพอดีมากเลยนะคะ เอ่อ ขอบคุณคนที่คิดสูตรนี้นะคะ อร่อยมากๆนะคะ เดี๋ยวลองอีกครั้งนะคะต้องอย่างนี้นะคะ หรือว่าถ้าชอบไข่เยอะๆก็ใส่เยอะก็ได้นะคะ ไข่ชิ้นใหญ่ขึ้น <laughs> ลอง อืมค่ะ แนะนำนะคะ สำหรับขนมตัวนี้นะคะ อืม แปลกดีค่ะ <laughs> แปลกแต่ก็อร่อยนะคะ อร่อยมากนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ ถ้าเผื่อว่าบางคนเนี่ย เอ่อ ทำเองเนาะ ไข่ก็อาจจะสุกมากสุกน้อยแล้วแต่เรานะคะ ก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็มาทานอร่อยมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ตอนนี้มีขาย อ่า ป้าซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ราคาถุงละ สิบห้า บาทเองนะคะ แล้วก็ไข่ต้มก็ถ้าเกิดว่าในเซเว่นก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่มีขายนะคะ อยากซื้อไข่ต้มที่เซเว่นก็ได้ หรือว่าจะเตรียมเองก็ได้นะคะ ก็แนะนำนะคะสำหรับขนมเลตัวนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะ GOKO SPRING TV นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ